Three, two, one, go.
สวัสดีครับทุกคน Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะ ผมจะมาสอนเล่นเกม Takenoko นะครับ ซึ่งจริงๆผมสอนไปแล้วนะ มีคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ผมไปถ่ายสอนมาแล้ว แต่ผมจะมีเวอร์ชัน expansion ด้วยนะครับ ไปดูวิธีการเล่นกันได้เลย ก็ในเกมนี้นะครับหลักๆเนี่ยเราก็จะเล่นเป็นคนสวน แล้วก็เล่นเป็นแพนด้าด้วยนะครับ คือเล่นเป็นหลายอย่างมาก คือเป้าหมายคือเราจะต้องมีการปลูกต้นไผ่นะครับ ให้ตรงตามสี หรือแม้แต่การวางแปลนต่างๆ หรือแม้แต่การกินไผ่นะครับ ให้ถูกใจน้องแพนด้านะครับ ไปดูวิธีการเล่นกันได้เลย ก็วิธีการเล่นนะครับ ผมจะสอนเป็นวิธีการเล่นเกมในเวอร์ชันปกติ แล้วก็จะมีตัวของตัวเสริมตัวนี้นะ Takenoko Chippies นะครับ ซึ่งมันก็จะมีตัวของแม่แพนด้านะครับ แล้วก็จะมีลูกแพนด้าสามสีนะ เริ่มต้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมสอน basic ก่อนนะครับ basic ของเกมก็คือเราจะวางไอ้ตัวบ่อน้ำไว้ตรงกลางใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเราก็จะให้ดูบ่อน้ำมันสองด้านมันจะเป็นเหมือนกัน แต่ว่าแผ่น tile อื่นๆจะเป็นอย่างนี้อ๋อลืมแนะนำวันนี้มีน้องหยงมาเป็นผู้ช่วยนะครับ แล้วก็วางไปสองตัวนี้ แล้วทีนี้ action ที่เราเล่นหลักๆเนี่ยครับ ก็คืออ่ามันจะทำได้ทั้งหมด ห้า อย่างนะครับ แล้วเราก็จะได้โทเค็นมา สอง อัน ก็คือปกติจะทำได้สอง action จากตัวเลือกตรงนี้ ห้า อันนะครับ อันแรกคืออ่าวางแผ่นแผนที่เพิ่ม อันที่สองคือวางอ่าเขาเรียกว่ามันเป็นรางน้ำนะครับ ต่อต่อต่อแม่น้ำไป อันที่สามคือขยับคนสวน อันที่สี่คือขยับแพนด้า และอันสุดท้ายคือหยิบ Objective ของเกมเพิ่มนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ย Objective เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สาม แบบ ก็คือจะมีอ่าแพนด้านะครับ แพนด้าก็คือให้แพนด้าไปกินต้นไผ่สีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าแผนที่นะว่าปลูกว่าต้องวางแผนที่เป็นรูปร่างยังไงเราจะได้คะแนน และสุดท้ายคือเราต้องปลูกต้นไม้แบบไหนถึงจะได้คะแนนนะครับ ซึ่งเริ่มต้นมาเนี่ยสมมุติเราเล่นกันสองคนใช่ไหมก็จะได้มาคนละใบก่อนนะครับ เป็นอันเริ่มต้น แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มเล่นนะครับ การเริ่มเล่นก็คือเราจะต้องเล่นให้จบไปทีละคน แล้วก็ไปเล่นคนต่อไป ก่อนที่ผมจะทำ action เนี่ยไอ้ห้า action เนี่ยผมต้องทอยลูกเต๋าก่อน ลูกเต๋าก็คือจะเป็นอย่างนี้หกหน้านะครับ ทอยไปปั๊บ แล้วทอยได้อะไรก็จะต้องดูว่าลูกเต๋ามันตรงตามมันไหน เอามาวางไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราเล่นอยู่คนเดียวอยู่แล้ว อย่างนี้ แล้วเราก็จะทำตามไอ้เรื่องนี้ก่อน ทำตามไอ้ลูกเต๋าที่บอก เราค่อยเลือกของ action นะครับ ซึ่งลูกเต๋าเนี่ยความหมายแต่ละอันคืออะไรบ้าง อันแรกคืออ่ารูปพระอาทิตย์ก็คือทำให้เราสามารถมีโทเค็นเพิ่มมาอีกหนึ่งหนึ่งอันนะครับ แปลว่าถ้าเกิดว่าเราทอยได้หน้าพระอาทิตย์เราจะเล่นได้สาม action ที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดเป็นอันที่สองฝนตกก็คือเราเลือกได้ว่าแผนที่ที่อยู่ตรงไหนก็ได้เนี่ยเราจะสามารถปลูกต้นไผ่ได้หนึ่ง หนึ่ง เขาเรียกอะไรหนึ่งข้อประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรูปลมอย่างนี้นะ แปลว่าเราสามารถเล่นได้สอง action แต่ว่าสามารถทำ action เดียวกันได้ อย่างเช่นว่าผมออกอาจจะเป็นแบบว่าผมขอต่อแผนที่นะ พอต่อแผนที่เสร็จผมก็ขอต่อแผนที่อีกรอบ อ่ะอย่างเงี้ยเล่นได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นอันนี้นะ ส่วนอันนี้คือแพนด้า ไอ้ฟ้าผ่าแพนด้าตกใจนะครับ เราก็จะต้องขยับแพนด้าวิ่งไปให้สุดแบบวิ่งไป ไม่ต้องไปให้สุดไปตรงไหนก็ได้นะครับ เพื่อไปกินไผ่ได้ฟรีหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเป็นรูปอย่างนี้นะ ส่วนรูปก้อนเมฆแปลว่าเราจะสามารถ ใช้ปุ๋ยได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นสามอันเนี้ย มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ คือเวลาเล่นไปใช่ไหมครับ เราก็จะต่อแผนที่ไปเรื่อยๆ บางทีต่อไปอย่างนี้ ต่อไปอย่างนี้ อ่ะสมมุติว่ามันต่อมาประมาณนี้แล้วกัน มันจะมีแผนที่ที่มันมีสัญลักษณ์ของมันอยู่แล้ว แบบข้อห้ามอย่างเงี้ย อันนี้คือแพนด้ามากินไม่ได้เพราะมันโดนล้อมรั้วไว้ใช่ไหมครับ แต่สามอันเนี้ยมันจะเป็นแบบแผนที่แบบเปิดปกติ ถ้าเกิดว่าเราได้ item พิเศษสามอันนี้นะครับ มันจะมีรูปน้ำ รูปห้าม แล้วก็รูปปลูกเพิ่มนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าคุณทอยได้ลูกเต๋าก้อนเมฆใช่ไหม คุณก็จะได้เลือกหนึ่งในสามอันนี้นะครับ เพื่อวาง วางเลยทันทีห้ามเก็บไว้ด้วยนะ ถ้าเกิดผมวาง เอ่อ อันนี้แล้วกัน ไว้ตรงนี้ แปลว่าแผนที่ตรงเนี้ยจะสามารถปลูกต้นไผ่ได้นะครับ เพราะว่ามีน้ำอยู่ในตัว หรือว่าจะแปลว่าอันนี้ก็ได้ ถ้าติดตรงนี้ อันนี้แปลว่าตรงเนี้ยโดนล้อมคอกเหมือนกัน เวลาเราปลูกต้นไผ่จากตรงเนี้ย เวลาปลูกไว้ใช่ไหมครับ แล้วมีคนบังคับแพนด้ามา มันจะก็จะกินไม่ได้นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ห้ามนะ แล้วก็สุดท้ายคือสัญลักษณ์แบบรูปบวก ก็แปลว่าเวลามันปลูกมันจะได้ปลูกเพิ่มอีกหนึ่งต้นฟรีๆนะครับ สัญลักษณ์ก็จะมีทั้งหมดสามแบบ เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องน้ำพอดีนะ ผมอธิบายเรื่องน้ำต่อนิดนึง ไอ้ ไอ้สัญลักษณ์น้ำนะครับ ปกติในเกมนี้เนี่ย มันจะมีเรื่องของระบบน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่า อ่า แผนที่ของไผ่เนี่ย มันอยู่ล้อมรอบแม่น้ำเนี่ยครับ ล้อมรอบบ่อเริ่มต้นก็ได้เนี่ย เราจะสามารถปลูกได้เลย คือเวลาคนสวนขยับมาอย่างเงี้ย มันจะได้ต้นไม้เนี่ยมันจะโตเลยครับ อย่างเงี้ยถ้าเกิดคนสวนขยับมาตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะได้สองต้น ตรงนี้ก็จะโต ตรงนี้ก็จะโต แต่ตรงเนี้ยจะไม่โต เพราะว่ามันไม่ถึงน้ำนะครับ น้ำมันไม่ถึง เราจะต้องทำการต่อ อ่า แม่น้ำไปนะครับ ก็คือต้องต่อ หนึ่ง สอง อย่างเงี้ยยังไม่ถึงนะ ถ้าปลายมาชนเนี่ยยังไม่ได้ ต้องต่อให้แบบว่าเป็นแนวนอนให้ตรงกับตรงเนี้ยถึงจะเล่นได้นะครับ อ่า สมมุติมีแผนที่ตรงนี้ อ่า สมมุติเราต่อมาเงี้ย แปลว่าไอเนี้ยก็จะได้อานิสงส์ด้วย คือแม่น้ำตรงเนี้ยจะช่วยทำให้ตรงเนี้ยมีน้ำกับตรงนี้มีน้ำ ต่อไปเราจะปลูกต้นไผ่ตรงนี้กับตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องระบบน้ำนะ ซึ่งการจะวางน้ำก็คือใช้ action รูปน้ำแค่นี้เอง ง่ายๆนะ อ่า น่าจะครบแล้วมั้ง อันนี้น่าจะเป็น action basic มา เดี๋ยวมาพูดถึงตัวของ อ่า กล่องเสริม นะ กล่องเสริมของเราใช่ไหมครับ ก็ จะมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือ มีอะไรบ้างวะ เดี๋ยวขอดูก่อน ดูจากกล่อง คือการ์ดอะมีแน่ๆ อ่ะ ผู้ช่วย <laughs> ให้ผู้ช่วยนั่งตั้งนาน คือ มันจะมีโทเค็นมาให้นะครับ เปิดมามันจะรู้เปล่าว่ามีอะไรบ้าง <laughs> คือมีแผนที่มาเพิ่มให้นะ แล้วก็มีตัวรูปแพนด้านะครับ อ่ะ แผนที่ไหนขอเปิดตัวอย่างมาหน่อย หงายกันเลย เอาที่มันเป็นรูปอันนี้มา รูปแผนที่พิเศษอะ แผนที่อันใหม่ที่เป็นรูปดอกไม้เนี่ย อ่า อย่างนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็นแผนที่ใหม่ มันจะเป็นสัญลักษณ์รูปเนี่ย รูปดอกไม้นะครับ อย่างนี้ ซึ่งเราก็จะเอาไปปน กับแผนที่เก่าเลย แล้วถ้าเกิดว่าเราจั่วได้ขึ้นมาเนี่ย แล้วเราเริ่มวางไว้เมื่อไหร่นะครับ สมมุติว่าผมเริ่มวางไว้ที่ตรงนี้ วางปั๊บ แม่แพนด้าจะเกิดเลย แล้วพอแม่แพนด้าเกิดเนี่ย อ่า เราก็ทิ้งไว้ในเกมเลยนะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่ามีคนจั่วที่มันเป็นรูปดอกไม้อันใหม่ขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ อย่างเช่นผมจั่วอันนี้ขึ้นมาใช่ไหม แล้วตาต่อไปมีคนวางนี้ปุ๊บ อ่า แม่แพนด้าจะแบบจะย้ายมาตรงนี้เลยทันทีเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนนะ คือนางจะย้ายย้ายย้ายไปตามแผนที่ที่เป็นดอกไม้อันใหม่ตลอดเลย แล้วความพิเศษของแม่แพนด้าก็คือว่าเราจะสามารถขยับได้นะครับ ด้วยการใช้ action ทั้งสายฟ้าทั้ง action ปกตินะ เมื่อเราขยับแม่แพนด้าไปหาตัวของแพนด้านะครับ ไปหาปั๊บเขาจะมีความกุ๊กกิ๊กกัน แล้วเขาก็จะมีลูก แต่ว่าลูกที่จะเกิดมาเนี่ย เราจะต้องเลือกระหว่างสามสี นะครับ ก็คือจะดูที่โทเค็นตรงนี้ เพราะมันจะมีของรางวัลที่ต่างกัน ซึ่งถ้าเกิดว่า คุณมีสีเหลือง สมมุติว่าแพนด้าคุณเนี่ยเคยไปกิน ต้นไผ่ที่เป็นสีเหลืองไว้ใช่ไหมครับ แล้วเวลาไปกุ๊กกิ๊กกันเนี่ย คุณจ่ายสีเหลืองออกไปหนึ่งอัน เท่ากับว่าคุณจะได้เลือกลูกสีเหลือง ซึ่งลูกอ่ะ ที่เป็นสีเหลืองเนี่ยก็จะให้ของรางวัลสามแบบ นะครับ คือให้อ่าแม่น้ำฟรีสองอัน ให้ไอ้พวกอ่า improvement ฟรีสองอัน แล้วก็ให้การ์ด objective สองอัน นะครับ อันนี้เราก็เลือกเอา แต่ถ้าเกิดว่ามีคน สมมุติผมผมเลือกแม่น้ำไปแล้วเนี่ย หลังจากนั้นนะครับ ตาต่อไปถ้าเกิดว่าหยงอ่ะ พาแม่แพนด้ามาเจอกับพ่อแพนด้าอีกรอบหนึ่งแล้วเลือกเป็นน้ำอย่างเงี้ย เอ้ยเลือกเป็นสีเหลือง เขาก็จะมี choice ให้เลือกแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดเขาอยากได้แม่น้ำอีกเนี่ย เขาจะต้องไป ย่อยสีเขียวไม่ก็สีชมพูแทน อันนี้คือการทำงานของอ่า ลูกลูกแพนด้า แล้วทุกๆใบที่มี ที่ของลูกแพนด้าเนี่ยครับ มันก็จะมีคะแนนอยู่ใบละสองคะแนนด้วยตอนจบเกม นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าอ่าตัวของแผนที่ใหม่แต่ละอันเนี้ยทำงานยังไงบ้างนะครับ แผนที่ใหม่อันแรกนะ คืออันนี้ อ่าอธิบายนี้ก่อนเลย ไหนๆก็เห็นมันก่อน ไอ้ที่เป็นรูปรูปปั้นอย่างเงี้ย ความพิเศษของเขาคือถ้าเกิดว่าเราปลูกต้นปลูกต้นไผ่นะครับ สมมุติว่าเรามาปลูกเนี่ย อ่ะให้มันมีน้ำก่อน เอาน้ำอันนี้มาวางก็ได้อ่ะสมมุติว่า มีน้ำใช่ไหม เขาบอกว่า รูปอันนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกมันปุ๊บเนี่ย ต้นที่งอกเนี่ยมันจะขึ้น สีเดียวกันทั้ง map เลยครับอ่าขอสีเหลืองหน่อยหนึ่งใบอะไรก็ได้สีเหลือง สมมุติว่า อีกอันนึงเนี่ยอยู่ตรงนี้ สมมุติว่าเหลืองในเกมเนี่ยมีสามแผ่นนะครับ พอเรามาปลูกตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ขึ้น แล้วก็ ตรงนี้ก็ขึ้น แล้วก็ตรงนี้ก็ขึ้นนะครับ มันจะขึ้นทีเดียวทั้ง map เลย อ่าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ อยู่ที่ว่าเป็นสีอะไร ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นสี อันนี้สีอะไรวะ สีชมพู อันนี้คือต้องให้คนที่ตาไม่บอดสีช่วยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมาปลูกตรงนี้ใช่ไหม สีชมพูทั้ง map ก็จะขึ้นเลยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นความที่พอความพิเศษของอ่า map อันนี้นะ แล้วก็ map ต่อไปนะครับ จริงๆมันดูใน rulebook ก็ได้นะ อันนี้เขาเรียกว่าอ่า Sacred Hill ใช่ไหม แล้วก็อันต่อไปคือที่เป็น สาม ชนิด อันนี้สมมุติมีคนเล่นอันนี้ใช่ไหม คือถ้ามีคนวางไปนะครับ อันดับแรกเลยคือแม่แพนด้าจะย้ายไปตรงนี้นะ อันดับแรก ส่วนตรงนี้เนี่ยเวลาเราปลูกต้นไม้ใช่ไหมครับ ถ้ามันมีน้ำนะ ถ้ามันมีน้ำอยู่ อ่ะ ถ้ามันมีน้ำอยู่ <laughs> เราขี้เกียจวางแผ่นน้ำ ถ้าปลูกปุ๊บ มันจะขึ้นสามต้นเลยครับ ขึ้นสามต้น ทีเดียวสามต้น สามต้น สามต้นเลย แล้วไอ้ ไอ้แมปเนี้ยนับเป็นสามสี นับเป็นสีอะไรก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังตามหาโบนัสอยู่ ก็คือนับไอเนี้ยเป็นสีอะไรก็ได้ นับเป็นโบนัสหมดเลย อันนี้เป็นแผ่นที่เทพมาก แล้วก็เวลา เวลาฝนตกก็เลือกเอานะครับ ว่าจะให้ อ่า สีอะไรมันงอกขึ้นมานะครับ แต่มันเลือกได้แค่สีเดียวนะ แล้วก็ ตัวของ เอ๊ะ เดี๋ยวผมเช็คอีกรอบ มันเลือกได้สีเดียวหรือเปล่า ในตรงนี้มันจะมีบอกเลยนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่าฝนตกนะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ตรงนี้มันขึ้นนะ Auto player choice color อ่ะ มันเลือกได้แค่ ข้อเดียว คือตอนมัน มัน มันปลูกขึ้นมาเนี่ย ขอสีเขียวหน่อย คือตอนแรกมันปลูกขึ้นมาสามข้อใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทอยเต๋า แล้วมันเป็นรูปฝนตกอย่างเงี้ย แล้วบอกว่าอยากให้ตรงเนี้ยมันงอก คุณต้องเลือกแค่สีเดียว อย่างเช่นว่า อ่า สีเหลืองแล้วกัน ก็คืองอกได้แค่สีเหลือง แค่นั้น อ่า นี่เข้าใจนะ เข้าใจตรงกัน แล้วถ้าเกิดว่า มีคนมาปลูกตรงเนี้ย สี สีเหลืองที่งอกเนี่ยก็คือเหลือง เหลือง เหลือง แล้วก็เหลืองนี่ อันนี้ก็นับเป็นสีเหลืองด้วยเหมือนกัน นะ อ่า แล้วก็ มีไหนอีกว่า อ่า มี Celestial Pond นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ก็จะ เหมือนกับเป็น เป็นแม่น้ำ เอ้ย ไม่ใช่ เป็น เป็นบ่อเริ่มต้นอะ อีกบ่อหนึ่ง สมมุติว่า เรามาเริ่มบ่อน้ำตรงนี้ใช่ไหม แสดงว่าถ้าคุณอยากจะต่อ ต่อแม่น้ำอะครับ คุณจะสามารถต่อจากตรงนี้ก็ได้ เนี่ย ก็คือต่อจากตรงนี้ก็ได้ ก็คือไม่ต้องต่อจากบ่อนี้ เท่ากับว่า พอเราเริ่มเล่นไปมันจะมีบ่อทั้งหมดสองบ่อให้เราเริ่ม อ่า เลือกนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ Gardener's Cabin นะ ซึ่ง Gardener's Cabin เนี่ย สมมุติว่าคุณเล่นไปแล้วใช่ไหมครับ ตอนเล่นอ่ะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าไอไอตัวคนสวนของคุณเนี่ยมาหยุดที่ตรงนี้นะครับ คุณก็จะได้จั่วใบนะครับ ได้จั่วได้จั่วสามใบเลยนะครับ อย่างละหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเลือกหนึ่งใบ จั่วใบบนสุดมา จั่วมาหนึ่ง สอง สาม แล้วก็เลือกเอานะครับ ว่าคุณจะเก็บใบไหน ใบที่เหลือก็ทิ้งกลับไป แค่นี้เองครับ อันนี้คือ map ใหม่นะ ส่วนไอ้พวกที่มันเป็น Objective ที่มันได้เพิ่มเข้ามาเนี่ย มันจะมีมุมขวาล่าง มันจะมีเขียนอยู่ว่าอันเนี้ยมาจากกล่องเสริมนะครับ ก็มันก็เข้าใจไม่ยากแหละ อันเนี้ยมันบอกว่าเนี่ยมันต้องมีทั้งหมดหกต้น แล้วก็บวกอันนี้เป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มีไหนอีกวะ แล้วก็ไอ้พวกใบนี้ก็คือคุณต้องปลูกสีชมพูให้ได้สี่ข้อ แต่ว่าสี่ข้อเนี่ยไอ้ตรงตรงแผนที่เนี่ยห้ามมีสัญลักษณ์อะไรเลยนะครับ ห้ามมี improvement อะไรเลย ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของ Takenoko แบบมีเวอร์ชันเสริมแล้วนะครับ มันไอ้นี้เวอร์ชันที่มันอัปเกรดเนี่ยเขาจะไม่ให้เราเก็บแม่น้ำแล้วนะครับ เมื่อก่อนเวลาเล่นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเก็บแม่น้ำได้ใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยเวลาได้ของอะไรนะครับ แบบไอ้ตรงนี้นะลูกลูกเวลาทอยลูกเต๋าก็คือต้องทำให้เสร็จให้เรียบร้อยก่อน หรือแม้แต่ improvement ก็คือต้องวางให้เรียบร้อยก่อน หรือว่าถ้าเราเล่น action แม่น้ำเนี่ยเราไม่ใช่เอาแม่น้ำมาเก็บที่ตัวนะ เล่น action แม่น้ำคือเอาแม่น้ำไปวางเลยนะครับ เขาคงกันไว้ไม่ให้เราแบบเก็บหลาย ๆ อันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือตรงของไอตัว improvement เนี่ย เมื่อเราเล่นไปจนเรื่อย ๆ ใช่ไหมครับ จนเราใช้มันทั้งหมดแล้วอะแล้วเราไม่มีอะไรให้วางเพิ่มแล้วอะเราจะสามารถขยับได้ครับ อันที่มันมีอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณทอยลูกเต๋าได้เป็นรูปก้อนเมฆใช่ไหมคุณก็ขยับอันที่มันมีอยู่อะอันนึงไปที่อื่นได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะจบเกมก็ต่อเมื่อคุณทำภารกิจนะครับ ได้ครบทั้งหมดนะครับ ตามเงื่อนไขอยู่ที่ว่าคุณเล่นกี่คน ถ้าเกิดว่าคุณเล่นแค่ สอง คนนะครับ คุณก็ต้องต้องเก็บภารกิจให้ครบ เก้า ใบนะครับ ถ้าเกิดว่าทำเล่น สาม คนก็จะเป็นอ่าแปดใบ และ สี่ คนก็จะเป็น เจ็ด ใบนะครับ ก็จะ trigger รอบสุดท้ายแล้วก็มาดูว่าใครได้คะแนนเยอะที่สุด แล้วคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับ ก็จะเอาโชกุนไปด้วยได้อีก สอง คะแนน ก็ประมาณนี้นะ เกมเล่นได้ สองถึงสี่ คนนะครับ ผมจริงๆ ผมมีคลิปสอนเล่นไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าผมไม่ได้สอนเองนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของเกม Takenoko นะครับ ก็ถ้าเกิดจริงๆอ่ะมีแค่ตัวกล่องหลักมันก็เล่นสนุกแล้วนะ แต่ถ้ามีกล่องเสริมเนี่ยมันก็จะมีใช้ความคิดมากขึ้น แล้วก็มันจะมีแบบหลายท่าหลาย action มากขึ้นนะครับ มีตัวแม่ตัวลูกอะไรประมาณนี้ด้วยนะ ใครที่ถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิป แล้วก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย โอ เอ Furniture More than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอแนะนำ Privado วี พี เอ็น วี พี เอ็น สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สอง เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ วี พี เอ็น เราได้ค่าขนม Privado วี พี เอ็น ปลอดภัยแน่นอน